ใหม่ดาวิกา แปลงโฉมเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ ลุคนี้สวยสะพรึงสุดๆ เป็นซุปตาสาวแถวหน้าของเมืองไทยอีกหนึ่งคนอย่างใหม่ดาวิกา โดยเราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้วและช่องทางโซเชียลตามงานอีเวนต์ต่างๆมากมาย อย่างล่าสุดสาวใหม่ก็ได้ไปออกงานอีเวนต์ฉลองตรุษจีนสุดยิ่งใหญ่ The Mall Shopping Center Happy Chinese New Year โชคดีปีเถาะเหาะรับเฮง ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้น จี เดอะมอลล์บางกะปิ ซึ่งเธอได้แปลงโฉมเป็นเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ผู้นำพาความมั่งคั่ง ความเฮง และความโชคดี รับตรุษจีนปีเถาะ สองพันยี่สิบสาม บอกเลยค่ะว่าสวยงามอลังการ มองมุมไหนก็เป๊ะ ลุคนี้เหมาะกับเธอเอามากๆ ซึ่งหลังจากสาวใหม่ได้โพสต์ภาพชุดนี้ลง ไอ จี ส่วนตัว ก็ได้มีเพื่อนๆพี่น้องในวงการบันเทิงและเหล่าแฟนคลับต่างพากันกดไลค์และคอมเมนต์ชมสนั่น ไอ จี